สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูนุ้ยนะคะ ในเรื่องของการหาผลบวกของจำนวน3จำนวนนะคะ เราเรียนเรื่องของการบวกจำนวนกันมาแล้วนะคะหลักของการบวกง่ายๆก็คือ อันดับแรกเราจะต้องตั้งหลักให้แต่ละหลักตรงกันก่อนนะคะ แล้วก็มาบวกกันทีละหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ อันนี้คือเรื่องของการบวก แต่วันนี้นะคะคุณนุ้ยจะพาไปบวกจำนวน3จำนวนนะคะ ไปกันเลยค่ะ อาการบวกจำนวน3จำนวนนะคะ มีวิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะบวกจำนวน2จำนวนใดก่อนก็ได้นะคะ แล้วนำผลบวกที่ได้มาบวกกับจำนวนที่เหลือนะคะ ค่าจะมีค่าเท่ากันนะคะ จะจับคู่ไหนบวกกันก่อนก็ได้นะคะ เราเรียกว่าหลักการสลับที่การบวกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ นักเรียนดูนะคะ20บวกกับ25บวกกับ38นะคะวิธีที่1ครูนุ้ยจะเอา20มาบวกกับ25ก่อน นะคะ เอา20มาบวกกับ25ก่อน20บวกกับ25ได้เท่ากับ45เสร็จแล้วเอาตัวที่เหลือ38มาบวกนะคะ ผลลัพธ์เป็น83นะคะ ต่อไปค่ะ วิธีที่2ยังคงเป็น20บวกกับ25บวกกับ38เหมือนเดิม แต่ครูนุ้ยจะเปลี่ยนคู่นะคะ เอา20มาบวกกับ38ก่อน นะคะ เรียนดู20บวกกับ38ได้เท่ากับ58เสร็จแล้วเอา25ที่เหลือมาบวกนะคะ58บวกกับ25ก็ยังเป็น83อยู่เหมือนเดิมนะคะวิธีที่3นะคะ ยังเป็น20บวก25บวก38แต่ครูนุ้ยเปลี่ยนคู่เอา25กับ38มาบวกกันก่อน25บวกกับ38ได้เท่ากับ63นะคะ ได้เท่ากับ63เสร็จแล้วเอา20ที่เหลือมาบวกก็ยังคงเป็น83เห็นไหมคะว่าไม่ว่าเราจะจับคู่ไหนมาบวกกันก่อน สุดท้ายแล้วผลลัพธ์เท่ากันนะคะ ผลลัพธ์ยังเท่ากัน อันนี้เราเรียกว่าคุณสมบัติของการสลับที่การบวก นะคะไปดูข้อต่อไปกันเลย ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่2 84บวกกับ62บวกกับ31คุณนุ้ยเอาคู่แรกนะคะ84บวกกับ62ก่อน84บวกกับอีก62ได้เท่ากับ146 146เอา31ที่เหลือมาบวกกับผลบวกเมื่อกี้146เป็น177ไปค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู เปลี่ยนคู่กันค่ะ ต่อไปคู่ที่2คุณนุ้ยจะเอา84ไปบวกกับ31ก่อน84บวกกับ31ได้เท่ากับ 115 นะคะแล้วก็เอา62ที่เหลือไปบวกใส่ก็ยังคงเป็น177นะคะ ต่อไปค่ะ ครูนุ้ยเปลี่ยนคู่นะคะเอา62ไปบวกกับ31ก่อน62บวกกับ31ได้เท่ากับ93แล้วก็เอา84ไปบวกเพิ่มเป็น177เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสังเกตนะคะไม่ว่าเราจะจับคู่ไหนมาบวกกันก่อนสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เท่ากันค่ะก็คือ177เท่ากันอันนี้เราเรียกว่าคุณสมบัติของการสลับที่การบวก นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะเมื่อนักเรียนดูคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ทำแบบฝึกหัด ที่ 2.6 หน้า 51 ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ เขาให้เราหาผลบวก3จำนวนดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างเขาให้เราจับคู่ใดก็ได้นะคะเอาคู่ที่เราจับคู่แรกเราโยงไว้ว่าเราจะจับคู่ไหนเอาผลบวกมาใส่ช่องแรกเอาผลตัวบวกที่เหลือไปใส่ช่องที่2แล้วก็ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ นะคะอันนี้คือตัวอย่าง68บวกกับ32ได้เท่ากับ100ส่วน57เหลือไว้เอามาบวกนะคะก็จะได้ผลลัพธ์เป็น157มาดู ครูนุ้ยทำให้ดู1ข้อนะคะ เขาให้85บวกกับ5นะคะเราก็หาผลลัพธ์ค่ะ85บวกกับ5ได้เท่ากับ90เพราะฉะนั้นช่องที่เหลือคือ40ยังไม่ได้บวกเอามาเขียนใส่เพราะฉะนั้น90บวกกับ40ได้เท่าไหร่คะได้130เห็นไหมคะ ทำได้ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเลือกบวกคู่ไหนก็ได้นะคะจับคู่แล้วโยงเหมือนตัวอย่างเลยค่ะว่าตัวแรกคู่แรกเราจะเอาคู่ไหนมาบวกกันนะคะแล้วจำนวนที่เหลืออยู่ด้านหลังนะคะ ที่เหลืออีก5ข้อข้อ2ถึงข้อ6ให้นักเรียนทำเองนะคะส่วนต่อไปค่ะ หน้าต่อไปหน้า52หน้า52ก็ไม่ยากนะคะให้นักเรียนบวกตามแนวลูกศรเห็นไหมคะนักเรียนสังเกตเห็นลูกศร ตัวแรกคือ84บวก50บวกด้วย24ผลลัพธ์ก็จะไปใส่ช่องวงกลมนี้ตามแนวปลายลูกศรเลยค่ะ84บวก50บวก24ได้เท่าไหร่เอาไปใส่ในวงกลม นะคะคุณนุ้ยเอาไปใส่ได้เท่ากับ158มันเกิดจากอะไรคะเกิดจาก84บวกด้วย50บวกด้วย24นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ คุณนุ้ยเอา84บวกด้วย30บวกด้วย46ผลลัพธ์ก็เอามาใส่ช่องนี้ค่ะได้เท่ากับ 160แบบนี้นะคะได้ไหมคะเพราะฉะนั้นหนูบวกไปแนวไหนก็เอาไปผลลัพธ์ไปใส่ที่ปลายลูกศรได้เลยนะคะทำอีก2ข้ออันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ฝากไว้สำหรับวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม 2564 นะคะเดี๋ยว เจอกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ